ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ไม่มีเส้นทางการโอนเงินเฮ้ยแสดงว่าคุณตุกติกหรือเปล่าคุณรับเป็นเงินสดตุกติกหรือเปล่า แต่พอไปมีเส้นทางการเงินออกมานะครับเส้นทางการเงินออกมาบริษัทดิไอคอนโอนไปเท่านั้นเท่านี้ปีนี้โอนไปเท่านั้นเท่านี้เท่านั้นเท่านี้ แสดงว่าเขาไม่ได้ปกปิด เขาทำบริสุทธิ์เขาทำถูกต้อง มันมีเส้นเงินทั้งหมด แล้วถามว่าโอ้ยบอสกันนะครับบอสกันเนี่ยนะครับ ได้มากี่ปีอะ ตั้งกี่ปีอะตั้งแต่ปี64ใช่ไหม66อะไรอะทั้งหมด79ล้านอะบอกเยอะผมบอกเลยครับ บอสกันนะยังไม่เยอะเท่ากับคนนี้ นะครับ อ้ำได้รับจากวิธีนปีละ30ล้านทุกปีทุกปีทุกปีอะ10 กว่าปีแล้ว คุณลองคิดดูปีละ30ล้าน30ล้าน30ล้าน อ้ำอะได้รับจากวิธีน่ะ ค่าพรีเซนเตอร์ของอ้ำอะปีละ30ล้าน30ล้าน30ล้านอะ เยอะกว่าบอสกันไหม เยอะกว่าไหม ของบอสกัน79ล้านขี้ สำหรับยอดขายแบบนี้ ถูกต้องไหม แต่ถ้าวันนี้ เฮ้ยบอสกันทำงานขนาดนี้ออกขนาดนี้แต่ ไม่มีเส้นเงินจากบริษัทดิไอคอนไปถึงบอสกันเลยอันนี้สวย อันนี้อาจจะโดนเลยครับ อาจจะโดนเลยครับ รายได้ทุกบาทหัก 3% กันหมดกับดิไอคอนแต่วันนี้พอเปิดออกมาปุ๊บเฮ้ยเส้นเงินจากบริษัทดิไอคอนไปถึงคนนี้ไปถึงคนนี้ไปถึงหมดทุกคนเลยจ่ายตามระบบทั้งหมดเลยอ้าวแล้วชิบหายแล้วกูไปตั้งข้อหาฉ้อโกงแล้วมันฉ้อโกงตรงไหนวะเนี่ยกูไปตั้งข้อหาฟอกเงินเอาแล้วมันฟอกเงินตรงไหนวะเนี่ยซวยแล้ว ในเมื่อกูไม่มีหลักฐานงั้น DSI มึงเอาไปแล้วกัน มึงรับผิดชอบไปแล้วกันกูลอยรับแล้วบ๊ายบาย กูตั้งคดีแล้วกูได้แสงแล้วโอ้กูได้แล้วกูแสงกูมาเต็มเลยโอ้โหอย่างงู้นอย่างงี้กูขยันตอนนี้นะครับฟ้องได้ไม่ได้ DSI มึงรับไป DSI มึงรับไปรับผิดชอบไปเพราะอะไรครับ คอยดูนะ พอ DSI ไม่ฟ้องหรือยกฟ้องก็จะบอกว่าเห็นไหมล่ะพอไปอยู่ที่ DSI มันก็ช่วยกันมันพวกเดียวกันมันมีเทวดาอยู่ข้างหลัง DSI เป็นแพะอีกครับซวยไปอีก DSI ซวยไปอีกครับ ถูกต้องไหม มันก็จะต้องมีคนออกมาตีข่าวตีฟูแบบเนี้ยเห็นป่ะเนี่ย DSI อยากจะเอามาทำเองนะจริงๆแล้ว DSI ไม่อยากทำเองนะแต่อันเนี้ยโยนไปให้ DSI นะครับเมื่อตามเข้าเงื่อนไขเพราะอะไรครับ เพราะความเสียหายมันเกิน300ล้านบาท DSI ก็ต้องรับไปเป็นคดีพิเศษมันคือเรื่องปกติ พอ DSI รับไปก็หาว่าเนียนป่ะนะเดี๋ยวก็ต้องมีออกมาเนี่ย DSI พยายามจะเอาไปจะดึงเพราะว่ามันมีเทวดาอยู่ข้างหลังมันสามารถช่วยกันอะไรกันพอถึง DSI นะ DSI ก็เลยปล่อย DSI ก็เลยไม่ดำเนินคดีไอ้นี่พี่อ้าวซวยไปอีก DSI ทำไม่ได้โยนแน่ผลงานคำถามคือคุณเปิดมาขนาดนี้ถ้าหลักฐานและข้อมูลแน่นเอาลองคิดดูว่าถ้าเป็นคุณ คุณเป็นเจ้าหน้าที่แล้วคุณเปิดมาขนาดนี้ออกมาขนาดนี้แล้วคุณมีหลักฐานแน่นปึ๊กเลยหลักฐานที่สามารถแจ้งความได้ดำเนินคดีได้หลักฐานที่จะสั่งฟ้องได้คุณจะโยนให้คนอื่นทำไหม ผมถามแค่นี้คุณจะโยนให้คนอื่นทำไหมเพราะอย่าลืมนะถ้าเกิดว่าทำอันนี้ได้สามารถสั่งฟ้องได้และสามารถดำเนินคดีเอาผิดได้ คุณได้กี่ขั้นครับ คุณได้กี่ขั้นครับ คุณได้ค่าทำคดีเท่าไหร่ครับคุณได้นี่เท่าไหร่ครับ ใช่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นการที่จะโยนไปให้คนอื่นคิดว่าจะโยนไปให้ไอ้นั่นง่ายๆเหรอ ผลงาน ล้วนๆใครจะโยน จริงป่ะอันนี้คือเราคิดแบบตรรกะง่ายๆอ่ะ นะครับ ผลงานล้วนๆใครจะโยน ไม่มีใครโยนหรอกนอกเสียจากว่าตอนนี้เฮ้ยกูก็แจ้งความไปแล้วกูก็ไปออกหมายจับไปแล้วอะไรไปแล้วแต่กูไม่สามารถที่จะหาหลักฐาน ในการยื่นฟ้องได้อะไรได้เพราะฉะนั้นพอดีเลย DSI เข้ามางั้นมึงเอาไป มึงเอาไป มึงรับไปกูรอดตัวกูลอยลำกูไม่เกี่ยวแล้ว คนมันจะดีเราให้ตายยังไงเขาก็เข้าข้างเนาะคนดียังไง จริงค่ะสวัสดีค่ะ เจอต่อไงนะ ไม่ได้เจอต่ออะไรหรอกครับผมบอกเลยครับงานนี้ไม่ได้เจอต่อไม่ได้เจออะไรครับไม่มีหลักฐาน ไม่มีหลักฐานคือคำถามคือ คุณจะต้องเอาหลักฐานว่าบริษัทเนี้ยหนึ่งคือไม่ได้ขายสินค้าบริษัทนี้รับเงินมาแล้วไม่ได้อยู่ในระบบของบริษัท คุณต้องหาให้ได้ตรงนี้แต่คำถามคือบริษัทนี้มีสินค้าไหม คุณจ่ายเงินเข้าบริษัทออกบิลไหมบริษัทนี้มีสินค้าไหมบริษัทนี้จ่ายค่าคอมโดย โอนเงินให้กับทุกคนผลตอบแทนเนี่ยของแต่ละคนเนี่ยโอนเงินจากบริษัทไหม มีระบบบัญชีไหมมีอะไรไหม ถ้ามีทั้งหมด แล้วฉ้อโกงตรงไหนอะครับ ก็ในเมื่อระบบมันถูกต้องหมดทุกอย่าง โอนเงินเข้า มีสินค้าให้นะครับผลตอบแทนที่ให้ก็โอนตามบัญชีของบริษัททั้งหมด แล้ว มันผิดตรงไหนอะครับ มันเจอตอตรงไหนล่ะครับถามหน่อยครับ นะครับ แต่คนส่วนใหญ่รับไม่ได้ใช่ เพราะฝังหัวไปแล้วไงว่าบริษัทดิไอคอนต้องผิดบริษัทดิไอคอนต้องฉ้อโกง จริงค่ะหาหลักฐานเอาผิดไม่ได้เลยโยนให้ DSI คิดง่ายๆแค่นี้ครับ คือวันนี้ผมบอกเลยครับว่าข้อหาฉ้อโกงเนี่ยคือ1นะครับต้องการหลอกลวงให้ประชาชน มา จ่ายเงิน แต่ถามว่าจ่ายเงินแล้วได้สินค้า สินค้าก็สมเหตุสมผลอีกอะอย่างกับที่ผมบอกว่ากาแฟตกกล่องละ249 บาท10 ซอง สมเหตุสมผลไหมก็สมเหตุสมผลซื้อ นะครับ 250,000 เมื่อกี้มีคนให้ข้อมูลว่าซื้อ 250,000 ได้ทั้งหมด 1,000 กับ 50 กล่องก็สมเหตุสมผลไหม ก็เมื่อสมเหตุสมผลอ้าวแล้วฉ้อโกงตรงไหน เงินที่ได้ไปเข้าบริษัทบริษัทก็เอาไปจ่ายค่าสินค้า นะเอาไปจ่ายค่าสินค้าเอาไปจ่ายค่าการตลาดเอาไปจ่ายค่าดำเนินการเอาไปจ่ายค่าบริหารค่าอะไรทั้งหมดที่เอาไปจ่ายบริษัทก็ชี้แจงออกมาทั้งหมด แล้วมาฉ้อโกงตรงไหนอะ แล้วมาฉ้อโกงตรงไหนอะ ไม่ต้องไปเจอตรงเจอตอนะครับ ผมบอกเลยครับทีแรกนะครับผมห่วงอย่างเดียวเลยครับ ผมห่วงบริษัทดิไอคอนอย่างเดียวครับอีตอนที่บอกว่าบอสกันบอสมินบอสแซมและไอ้18บอสทั้งหมดเนี่ยผมห่วงอย่างเดียวครับคือไม่มีเส้นเงินไปถึงนะครับ คือไม่มีเส้นเงินจากบริษัทไปถึงเนี่ย อันเนี้ยมันจะลำบาก ลำบากยังไงครับ อย่างกับ ถ้าไม่มีเส้นเงินไปคุณก็ต้องไปชี้แจงว่าเงินนี้มาจากไหนไอ้ทรัพย์สมบัตินี้คุณมายังไงคุณไปซื้อทรัพย์สมบัติไงแต่พอมีเส้นเงินมาสบายเลยครับอ๋อไปซื้อรถก็นี่ไง ก็บริษัทดิไอคอนไงโอนค่าบริหาร ค่าการตลาดค่ายอดขายค่าเปอร์เซ็นต์เอามาให้แล้วก็เอาไปซื้อรถ ผิดตรงไหนอะ เงินมาจากบริษัทขายสินค้ากำไรทั้งหมดแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วมาจ่ายให้กับผมแล้วผมเอาไปซื้อของ ผิดตรงไหนล่ะแต่ถ้าวันนี้ผมโอ้โหใช้ชีวิตอู้ฟ้าหรูหราเลย แต่ไอ้เงินที่เข้ามาหาผมเนี่ย ไม่มี